เป็นดาราไหมตอนนี้
กูไม่รู้กู feel นั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอีดอรู้สึกว่า feel เป็นดาราอยู่แล้วก็
เออ
เอาจริงเนี่ยไอดอลทุกคนมั่นอย่างนี้ป้าพอเรามีชื่อเสียงมีคนรู้จักเยอะก็
เออ
feel มั่นมาอะไรอย่างเงี้ย
เคยคิดไหมว่าเราจะต้องลด power ตัวเองลงหน่อยเพื่อให้ดูเป็นแบบ
ไม่
soft ๆสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
กูพูดกูยืนยันคำเดิมว่ากูจะไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อใครอะไรเงี้ยกูก็เป็นของกูแบบนี้อะไรเงี้ย
เออ ไม่ก็ไม่ได้ คุณผู้ชมการคุยกับคนดังวันนี้เนี่ยเราค่อนข้างเก่งมากเขาเป็นเซเลบสาวที่มีกระแสอยู่ในโลกออนไลน์ตลอดและที่สำคัญเขาไปรายการไหนเนี่ยปังทุกรายการจริงๆแต่วันนี้ขอต้อนรับดีกว่าสวัสดีค่ะคุณเพชร
สวัสดีค่ะคุณโบกัส
สวัสดีค่ะเพื่อนเพชรดีกว่าแบบว่าคุยแบบง่ายๆสบายๆ
โอเควันนี้ชิลๆเลยใช่ไหมคะ
โคตรชิลมาก
ชื่อรายการอะไรคะเนี่ยรายการนี้คือรายการอะไร
อะไรนะ Bogus Suptar ถามจริงตอบตรง
โอเค ดีใจที่ได้เจออีกครั้งหนึ่งค่ะเรามาอัปเดตชีวิตกันใช่ไหมว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะ
ไม่ เราเคยนั่งรายการแล้วก็คุยกันอย่างนี้ไหม
โนล่าสุดจะเป็นในสตูดิโอนะ
ปกติเวลาไปคุยในสตูดิโอก็จะมีคุณเล็กซี่มีพิธีกรหลายๆคนมาถามแต่ว่าวันนี้เลย
ใช่ เจาะข่าวซีดบ้างอะไรบ้างรายการเก่าๆโอเคมา
อะไรบ้าง อันนี้คือแบบคุยแบบส่วนตัวเลยแบบขอแบบเปิดใจอะไรอย่างนี้เลย
ได้เอาสั้นๆนะเพราะว่าไม่มีเวลาเยอะนะคะเพื่อน
สั้นไม่ได้คุยเยอะไม่ได้คุยเยอะทำอะไรบ้างตอนนี้ทำอะไรบ้าง
เมามา ตอนนี้ก็เหมือนเดิมเลิกเป็นโสเภณีออนไลน์เลิกเป็นสาวนั่ง
อันนี้คือเรื่องจริงเหรอ
drink แล้วก็กลับไปขายของอยู่ที่บ้านบุรีรัมย์เหมือนเดิมเลยเพื่อนตอนนี้ชีวิตอัปเดตล่าสุดเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวให้น้องๆนักศึกษาในมหาลัยค่ะ
อ่า เออ เออ แต่จริงๆเราก็ค่อนข้างติดตามชีวิตเธออยู่แล้วนะกับการไปเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ดีไหมขายก๋วยเตี๋ยว
ช่วงนี้ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าโควิดน้องเพื่อนต้องเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ด้วยเพราะนักศึกษาเนี่ยเรียนไม่ค่อยเต็มบางคนเรียนออนไลน์บ้างเรียนในคลาสบ้างมาเรียนที่มหาลัยบ้างน้อยลงลดเรียกได้ว่า
ค่ะ อ่า
50% เลยรายได้ลดลงมากค่ะแต่ก็สู้
ค่ะ ทำไมถึงตัดสินใจกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านทำไมไม่สู้ ในชีวิตที่มีความสุขตอนที่เคยอยู่ทั้งที่กรุงเทพทั้งที่พัทยาอะไรแบบนี้
เอาจริงเพื่อนเราต้องยอมรับว่ากระแสเราตกแล้วจริงนะแล้วก็เราถูกบูลลี่มายาวนานมากซึ่งการที่เราถูกบูลลี่ยาวนานเนี่ยมันทำให้งานนู้นงานนี้ไม่สามารถที่จะเข้ามาหาเราได้ด้วยการที่หนึ่งเราก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ขององค์กรของสินค้าของนู่นนั่นนี่เราก็เลยตัดสินใจเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนดีกว่ากลับไปอยู่บ้านเราใช้ชีวิตแบบว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะเออเออเออ ค่ะ
normal เนี้ยดีกว่าเพื่อนนั่นคือเหตุผลที่เฟดตัวเองออกไป
ค่ะ ชีวิตที่ผ่านมาดีกว่าถามอย่างนี้ดีกว่าใช้ชีวิตตัวเองคุ้มหรือยัง
ยังมีอะไรต้องเรียนรู้ทุกวันนะชีวิตสำหรับเรานะแต่ถือถามว่าเราผ่านมาเยอะไหมเราผ่านมาเยอะแต่เราก็ต้องเรียนรู้ทุกวันอยู่แล้วชีวิตมันต้องเจออะไรใหม่ๆทุกๆวันเสมอจนกว่าวันหนึ่งที่เราจะหยุดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนประมาณนั้น
เออ อืม อืม คือจริงถามจากความรู้สึกใจจริงเลยจริงๆจากคนธรรมดาคนหนึ่ง
อือฮึ
วันหนึ่งมาเล่นโซเชียลแล้วกลายเป็นคนที่ มีผู้รู้จักมากมายแล้วพอวันหนึ่งเราก็กลายเป็นที่หลายๆคนเขาจับจ้องไม่ว่าเราจะกินจะนอนจะเดินจะนั่งอะไรเงี้ย รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยอึดอัดไหมหรือรู้สึกว่าเฮ้ยใครจะติดตามอะไรก็ติดตามไปเลยอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะชอบแต่ถ้าเป็นทุกวันนี้รู้สึกเบื่อแล้วแล้วก็เอาพูดตรงๆนะกูไม่ได้ตอบแบบดาราเบื่อวงการนะ
เออ เออ เออ
คือรำคาญมากทุกวันนี้ทำไมต้องมายุ่งกับเราทั้งที่เราก็ไม่ได้เอาตัวเองออกมาแบบอะไรมากมายเหมือนคนอื่นแล้วไม่ได้มีคอนเทนต์ไม่ได้ทำ
อ่า
YouTube ไม่ได้อะไรมากมายก็คือชีวิตกูก็เหมือนคนปกติที่ตื่นมา
เออ ค่ะ
โพสต์ Facebook กินอะไรเจอเพื่อนไปเที่ยวไปปาร์ตี้คือชีวิตราบปกติมากแต่เราก็รำคาญยังไม่จบกับเราอีกอะไรเงี้ยกูรำคาญเอาตรง
เออ เออ ไม่แต่ความรำคาญมันก็เป็นสิ่งหนึ่งว่า ถ้าเราไม่มีอะไรดีจริงเขาก็คงไม่มาติดตามชีวิตเราหรอกไหม
ส่วนเดียวจริงอาจจะเป็นเขาอาจจะดูเราเพราะความบันเทิงอะกัสก็ให้มองที่ความบันเทิงไงแต่ถ้ามองเพื่อความบันเทิงดูอีนี่แล้วได้อะไรจากอีนี่มันคงไม่ได้เพราะเราก็ไม่ได้มีสาระอะไรเขามากแต่ก็ดูไปแล้วก็ได้ให้ความบันเทิงแล้วก็มีความสุขอีกถ้า
เออ เออ ชินได้ยังถามก่อน
ชินมากชินชาด้วยนะเพื่อนไม่ชินธรรมดาโดยเฉพาะไอ้เพจนั้นที่ไม่จบกับเราสักที
เออเออ ไม่เราจะไม่เอ่ยเราไม่เอ่ยถึงอะไรเงี้ยเออใช่ทีนี้หลังจากนี้ดีกว่าหลังจากนี้ดีกว่าพอชีวิตกลับไปอยู่บ้านเนี่ยมีเป้าหมายไหมมี
เอาไม่ถึงโอเคไม่
passion ไหมเพราะว่าคือหลายๆคนรู้สึกว่าพอการเป็นสาวประเภทสองอ่ะมันก็ต้องเริ่มถึงจุดอิ่มตัวของชีวิตกับการที่เราไปใช้ชีวิตข้างนอกแบบเสเพมาเยอะๆอะไรเงี้ย
ก็เมื่อก่อนไม่เคยให้ความสำคัญกับครอบครัวอะพูดตรงๆมัวแต่ไปแลดให้ติดเพื่อนติดอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้อยู่กับแม่ไม่ค่อยได้อยู่กับหลานไม่ค่อยได้อะไรก็โอเคขึ้นอาจจะมีบ้างที่แบบคิดถึงสังคมหวือหวาว่าคิดถึงการแรดการปาร์ตี้การแต่งตัวสวยๆทุกวันไม่ต้องมาใส่ผ้ากันเปื้อนเหมือนที่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้ตื่นเช้ามาก็ไม่ต้องแต่งอะไรมากใส่ผ้ากันเปื้อนใส่หมวกขายก๋วยเตี๋ยวเลยอะไรเงี้ยจากที่เราเคยต้องซื้อเสื้อผ้าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามปรับตัวอยู่แต่ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งที่เราแบบว่าอยากลองดูอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ อืม อืม เออเออ เออเออ เออ เหมือนกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วการแต่งตัวสวยๆการออกไปอยู่ในสังคมที่แบบว่าวุ่นวายดีกว่า
ปลอมเปลือก
มันก็แค่เปลือกถูกไหม
ถูกต้องเหมือนเราได้เรียนรู้คนเยอะเราได้รู้ทั้งคนจริงและคนปลอม
อ่า
เยอะมากในสังคมที่เราผ่านมาตอนเรามั่งมีตอนเรามีชื่อเสียงตอนเราอะไรเงี้ยมันเป็นการคัดอีกรูปแบบหนึ่งแต่สุดท้ายเราก็
อ่า
เราโทษใครไม่ได้เราต้องโทษตัวเองชีวิตที่เราเป็นมาอย่างนี้เรากำหนดตัวเราเองให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้เราต้องยอมรับมันนั่นคือสิ่ง
อืม พอใจกับชีวิตในตอนนี้ไหม
ไม่พอใจที่สุดแต่ก็ต้องทนอยู่กับมันให้ได้เพราะเราเลือกเองถูกไหมล่ะเพื่อน
อืม อยากจะเปลี่ยนชีวิตไหมอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรอีกไหมหรือว่าอยากจะ ขึ้นเพราะว่าอย่างเราเวลาทำอะไรมันก็เป็นกระแสหมดอะไรเงี้ย
ไม่เราทุกวันนี้เราดูเน็ตไอดอลหน้าใหม่ๆเราดูน้องๆที่เขาโดดเด่นในโซเชียลเราก็โอเคนะเขา
อืม อ่า
มันพัฒนาไปเยอะมากนะ
ค่ะ
ในการทำคอนเทนต์แต่ละแบบในสมัยนี้
คือถ้าสมัยก่อนคนดังเขาจะเรียกเป็น YouTube ไอเน็ตไอดอลพอเริ่มมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เดี๋ยวนี้มันเริ่มมียูทูบเบอร์
ใช่ ถูก อย่างเราไม่ได้มีทีมเราไม่ได้มี production อะไรเหมือนคนอื่นเขาเราก็แค่ธรรมดาของเราใช้ชีวิตปกติเหมือนคนธรรมดาแต่ว่าก็ยังดีใจที่ยังพอมีคนดูเหลืออยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ happy เพื่อนโอเค
มีครั้งหนึ่งรู้สึกว่ารู้สึกเบื่อกับโซเชียลก็ต้องปิดมันไป
เบื่อปิดรำคาญ
แต่ตอนนี้ก็ไม่ปิดอีกแล้ว
บางทีที่เราปิดเม้นต์ก็คือว่าเป็นช่วงอะไรเม้นต์เยอะอะไรอย่างงี้เข้าใจความหมายไหมแต่พอเราเปิดปุ๊บก็จะเข้ามาอีกอะไรเงี้ยบางทีเรา
เออ แต่ก็เป็นคนที่เป็นขนาดไลฟ์สด
เปิดเปิดปิดปิดเดี๋ยวรำคาญถูกต้อง
คนก็ดูเยอะมากเลยนะคอมเมนต์เยอะมากเลย
นั่งกินข้าวเฉยๆอย่าเพื่อนก็คือเกิน 200ก็โอเคแล้วทุกวันนี้เกิน200คนดูกูก็
เออ
happy แล้ว
แต่หลายคนก็รู้สึกว่าชินกับฟินดีกว่าฟินดีกว่าฟินกับการกินข้าวทำไมไม่ทำช่องกินขึ้นมาเลยอ่ะ
ฟินฟิน ไม่อะมันมีเยอะแล้วอ่ะเพื่อนเรากลัวไปซ้ำ
ก็ทำเข้ามาก็ไม่เห็นซ้ำใครเลยไงก็เป็นสไตล์เพชร
จริงเหรอ ทีนี้กินในบุรีรัมย์ก็คือมันจะเป็นร้านเดิมๆเราไม่ได้ไปออกต่างจังหวัดเหมือนคนอื่นเขาไงยูทูบเบอร์ที่เขาไปตามสายกินเขาก็จะไปร้านดังๆของจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เราไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วเราอยู่บ้านจริงๆด้วยความที่เราต้องมีหน้าที่รับผิดชอบในทุกๆวันนะเพื่อน
เพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย เออเออ เออเออเออ ค่ะ แต่เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมเราเข้าใจเขานะวันหนึ่งที่เขาเป็นคนดังแล้วเขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อือหือ
เราก็เข้าใจว่าบางทีเทปนี้เราต้องไปนั่งดูก่อนว่าเฮ้ย
ออกได้ไหมอะไรออกได้ไม่ได้เหรอ
เออ ไม่จริงก็ออกได้นะแล้วเพราะว่าเราก็ยอมรับในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเพราะอยากให้คนเข้าใจในชีวิตของคนคนหนึ่ง
อืม อืม
ไม่ใช่แต่ว่าคุณมัวแต่มองเขาแค่ภายนอกคนพูดจาแรงๆคนพูดจาปากจัดๆแล้วจะเป็นคนแรงอยู่ตลอดเวลา
จริงๆใช้คอนเทนต์ว่าดาวที่ตกไปแล้วก็ได้เอามันจะได้ดูแบบ
คิดว่าตัวเองไม่ได้ตกนะคิดว่าตัวเองตกไปเหรอ
ไออะเหรอสำหรับไอไม่ไอเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เพราะว่าจริงๆแล้วแม่จริงๆอยู่เป็นคนที่ มีกระแสอยู่ตลอดเวลาไง
อืม โอเคก็ดีก็ขอบคุณก็ขอบคุณค่ะ
คิดว่าชินไหมชินไหมอย่างนี้ดีกว่า
ก็ชินกูเจอทุกวันอยู่แล้วก็ชินบางทีก็แต่มันก็มีไม่กี่คนเท่านั้นเองค่ะเข้าใจความหมายไหมเพื่อนแต่คือบางทีก็เบื่อทำอะไรก็เอาไปพูดอะไรอย่างเงี้ย
เออ ขนาดไปในสถานที่บางสถานที่อ่ะ
กูโดนเมื่อคืนกูไปเที่ยวกูก็โดนแบบปาราซี่แน่นมากไม่รู้จะถ่ายกูไปทำไม
เออ คิดว่าเป็นดาราไหมตอนนี้อ่ะ
กูไม่รู้กู feel นั้นมาตั้งแต่แต่ไรแล้วอีดอรู้สึกว่า feel เป็นดาราอยู่แล้วก็เธอเอาจริงเน็ตไอดอลทุกคนมั่นอย่างนี้ป้าพอเรามีชื่อเสียงมีคนรู้จักเยอะก็
เออ เออ
feel มั่นมาอะไรอย่างเงี้ย
เคยคิดไหมว่าเราจะต้องลด power ตัวเองลงหน่อยเพื่อให้ดูเป็นแบบ
ไม่
soft ๆสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
กูพูดกูยืนยันคำเดิมว่ากูจะไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อใครอะไรเงี้ยกูก็เป็นของกูแบบนี้อะไรเงี้ย
เออ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนให้ไงเปลี่ยนเพื่อตัวเองไง
กูก็มีความสุขของกูทุกวันแบบนี้อาการมึงให้กูเปลี่ยนไปเพื่ออะไรอ่ะเพื่อน
เออ สมมติวันหนึ่งจะกลายเป็นเพชรซี่ที่แบบน่ารักแบบใสๆเรียบร้อยก็โดนด่าอีกว่าไหม
เป็นไปไม่ได้ใช่เป็นไป
มันไม่ใช่ตัวเรา
กูนั่งกินข้าวถ้ากูไม่ด่ามันกลับมันก็ทำไมพี่ไม่ด่ากลับอ่ะไม่สนุกไปอีกเข้าใจความหมายไหมก็ต้องด่ากลับ
อ๋อแปลว่าบางทีมันก็ต้องเขาเรียกว่า
มันก็สนุกตรงที่มันมาด่ากูแล้วกูด่ามันกลับเล่นเกมกลับไป
เล่นเกมใช่ไหม เขาเรียกเล่นเกมไหมคุณผู้ชมหาอย่างนี้ไหม
ถูกต้องเล่นเกม
คือสมมติว่าถ้าเขาแบบเฮ้ยมาคอมเมนต์ด่าๆแล้วเราไม่โต้ตอบกลับจะเป็นกันว่าไม่ใช่เราอีกอ่ะใช่ไหม
เออใช่ค่ะ
แปลว่าตอนนี้เริ่มเข้าใจในสถานการณ์กับเกมที่มันเกิดขึ้นในชีวิต
โอ้ไอเข้าใจมานานแล้วตั้งแต่ไอโดนวิพากษ์วิจารณ์มา3
เออ
ปีติดไอเข้าใจทุกอย่างจริงๆมันมีบ้างเพื่อนในใจกูร้องไห้แต่ไม่มีใครรู้หรอกกูก็ไม่ต้องมานั่งร้องไห้เขาดูป้าเดี๋ยวก็อีแสดงสิ
เคยท้อไหมถามจริง เออ เออ แล้ววันนี้ยังร้องไห้อีกไหม
เรียกร้องความสนใจไปแล้วค่ะมาวันนี้เข้ามาเหอะ
เออ จริงๆอยากให้คนเหล่านั้นกลับมากลายเป็นมิตรกับเราแม้วันหนึ่งจะจับมือกันแล้วก็มีปาร์ตี้อ่ะปาร์ตี้คนเกลียดเพชรไปเลยเอออะไรอย่างนี้ไปเลย
อ๋อเหรอตามเป็น meeting เนี่ยคงไม่มีใครมาหรอกเอาจริงแล้วอ่ะ
เอาสมมติว่าถ้ามันมี meeting แบบคน anti เพชรไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีจะได้มีโอกาสอธิบายกับเขาว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออก็ต้องรอดูถ้ามันมีจริงๆนะ
โอเคเพื่อน
อยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาติดตามเราหน่อยไหมเพราะเชื่อว่าคนที่รักเราก็เยอะเหมือนกัน
ก็ขอบคุณคนเหล่านั้นที่ยังชอบเราอยู่นะคะในบางคนก็อย่างว่านะโซเชียลเสพเพื่อความบันเทิงนะคะส่วนคนที่ไม่ชอบเราก็
อืม
เราห้ามเขาไม่ได้กูพูดหลายครั้งแล้วว่าเราไม่สามารถกลับไปอธิบายให้คนที่ไม่ชอบเราได้ทั้งหมด
อืม
ก็ ลดน้อยลงบ้างก็ดีไปติดตามคนอื่นนะดีที่สุดค่ะไม่ต้องมาติดตามดิฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า จริง
ไม่ชอบก็ต่างคนต่างอยู่อ่ะเพื่อนจบ
เออ จริงๆผู้หญิงคนนี้เขามีอะไรให้คุณได้ติดตามเยอะเขาเป็นผู้หญิงเก่งเขาเป็นนักสู้
แต่ไม่เคยมีใครมาสัมภาษณ์เราในคอนเทนต์อย่างนั้นเลยให้เราได้ใช้ความสามารถอ่ะ
เขาคือคนเก่งไงเขาคือนักสู้เคยเห็นเขาในมุมมองที่ขายออนไลน์ไหมคุณผู้ชมขาประสบความสำเร็จจากการขายออนไลน์ประสบการณ์สำเร็จจากการที่ทำหลายๆอย่างแต่เรื่องราวบางเรื่องราวมันก็ต้องมีเหตุผลในบางอย่างที่หลายๆคนชอบไปขุดบอกได้เลยว่าคนเราอย่าไปเอาอดีตมาขุดของเขาเพราะจริงๆเขาก็มีส่วนดีให้ได้ติดตามอีกเยอะ
ไม่เราไม่ใช่คน perfect เราก็มีจุดเสียเราก็ต้องยอมรับตัวเองไงกูก็ยอมรับตัวกูเองว่าส่วนไม่ดีส่วนเสียของเราก็มีอะไรเงี้ยแต่คนเลือกคนไทยเนาะก็ต้องเข้าใจเขาเลือกที่จะเสพสิ่งที่ไม่ดีเพื่อความ
อ่า แต่จริงๆมันมีบางอย่างเขาบอกคนไทยอะลืมง่าย
สนุกสนาน ลืมง่ายค่ะ
แต่ประเด็นหล่อนบางทีหล่อนเขาว่าเขาลืมง่ายไหม
ลืมยากทำไมเรื่องของกูมันลืมยากกันจังเลยเนาะ
เออ
นั่นแหละค่ะ
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับพวกเขา
ลืมใช่ก็ลืมไปบ้างเถอะค่ะแล้วก็ไปขุดคนนู้นคนนี้เขาอื่นแทนแล้วกันเนาะขุดเพื่อนก็ได้เนาะอะไรไง
วันนี้ขอบคุณแมสซี่นะขอบคุณมาก
รายการแกงเองขอบคุณมากค่ะ
ไม่ขอบคุณมากจริงๆแล้วก็จริงๆมีความสุขคุณผู้ชมขาถ้าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมนะ เราเนี่ยมาคุยเพื่อที่จะอัปเดตชีวิตของคุณเพชรนะคะแล้วก็ว่าทำอะไรอยู่เป็นยังไงบ้างชีวิตตอนนี้เพราะเชื่อหลายคนว่าเขาก็อยากรู้ไงเหมือนคนเราเราก็อยากรู้เหมือนกันนะคะวันนี้ก็ฝากนะคะขอบคุณนะคะแล้วก็ฝากติดตามเพชรซี่
อืมฮึ อืมฮึ ได้เลยค่ะ
อาจจะมีรายการบน YouTube ให้คุณได้ติดตามก็ได้นะคะวันนี้ขอบคุณคะ
ขอบคุณค่ะขอบ่คุณค่ะเพื่อน